อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางไปเซ็นทรัลเวิลด์กันทุกคนวันนี้เป็นวันที่อามี่จะต้องขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ครั้งแรกนะคะไปเจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะวันนี้เราจะไปเชียร์บาร์ตี้นะแล้วก็ถ้าใครแบบว่าเชียร์อยู่ก็ฝากเชียร์น้องด้วยกดไลค์กดแชร์เยอะด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าไม่เสียเวลานะคะ
ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะกึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเด้งเส้นแอวเข่ง แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนค่อยตำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัด
ล่าสุดล่าสุดพากูหมุนแล้วจ้าแม่มึงพากูเดินวนไปไหนเนี่ย เอ้านี่ถึงเพชรบุรีแล้วเหรอ อีกแป๊บเดียวก็หัวหินแล้วสิ ใช่ไหม คนเยอะมากค่ะวันนี้
ลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัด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  ก็อยากสิไปหาหมอ มีบ่หนอยาแก้เส้นเดา
อุ้ยตื่นแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ <laughs> ซื้อกับข้าวมาตั้งแต่เช้าเนาะ เอาไว้กินนี่แล้วก็ของไม่ใหญ่น้ำจิ้มเก็บไว้อร่อยมาก มีอะไรจะบอกไงก็คือแบบว่าที่ถ่ายเนี่ยไม่ใช่อะไรนะทุกคนนี่มีน้ำพริกปลากรอบ อร่อยมากของอามิยะนะคะที่อยู่หน้าเฟกคลับเนี่ยที่อามิเที่ยวแล้วก็นางอ่ะขายดอกไม้แล้วนางก็ทำน้ำพริกนี่ปลากรอบแล้วบอกว่าอยากให้ชิม อร่อยมากสามสิบห้าบาททุกคน ก็เลยอยากเอออยากอยากช่วยนางรีวิวหน่อยนิดนึงเพราะมันอร่อยจริงเดี๋ยวมีจิ้มให้ดูทุกคนเพราะว่านี่อ่ะไม่ได้พูดเล่นเห็นไหมนี่หมดไปแล้วหนึ่งกระปุกนะคะอร่อยจริงๆนะคะแล้วก็ไม่เผ็ดมาก สามสิบห้าบาทถูกมากก็ดู ดูความประกอบนางดูสิเห็นไหม ปังมาก อืม กินเล่นก็ได้ค่ะทุกคน ไม่เผ็ดอร่อย เนี่ยอย่างเงี้ย สมควรมีเก็บไว้ในรถนะคะสามสิบห้าบาทไม่แพง สั่งซื้อได้อุดหนุนอุดหนุนนาง นางน่ารัก ขายดอกไม้ขายแบบของขยัน ขอกินข้าวด้วย อืม ปังมาก อย่าลืมนะถ้าใครไป เฟคคลับนะคะรัชดาซอยสี่ก็จะเจอน้องอยู่ข้างหน้าเฟคคลับเลยก็ สามารถซื้อได้นะ สามกระปุกหนึ่งร้อยกระปุกสามสิบห้าบาท อร่อยอร่อย อร่อยต้องบอกต่อทุกคนอันนี้ไม่ได้ อวยหรือว่าอะไรนะ พอกินแล้วถูกใจจริงๆนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ น้ำพริก ปลากรอบ น้องอามิยะค่ะ กินข้าวก่อนต้องรีบไปอาบน้ำเดี๋ยว <laughs> ต้องไปรีบวันนี้ทิฟฟานี่ทิฟฟานี่ เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์ต้องรีบไปจ้า นี่เลยค่ะก็เอาจะไปทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะแต่ก็ที่ขาดไม่ได้เลยนี่จ้า ต้องแปรงฟันก่อนนะคะ
เพลงจังหวะโดนใจ ต้องเดาใส่ จนแอวลั่นปัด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 
เอาปิดไฟเหรอ เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินทางไปเซ็นทรัลเวิลด์กันทุกคนวันนี้เป็นวันที่อามี่จะต้องขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ครั้งแรกนะคะอุ้ยขอปิดไฟก่อนแต่ว่าวันนี้เราจะไม่เอารถไปนะคะสวัสดีด้วย สวัสดีป้ากบ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามิขึ้น เอ็ม อาร์ ที หรอ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะให้รถที่โรงแรมมาไปส่งข้างหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะวันนี้เราจะไปเชียร์บาร์ตี้นะแล้วก็ถ้าใครแบบว่าเชียร์อยู่ก็ฝากเชียร์น้องด้วยกดไลค์กดแชร์เยอะด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าไม่เสียเวลานะคะวันนี้เราไม่ต้องขับรถไปเองนะ วันนี้ก็จะแบบว่าเดินทางแบบ เออนิดนึงทุกคน ป้า อุ้ยดูสิ เออเข้ามาก่อนอื่นเลยอย่าลืมนะกดติดตามกดกระดิ่งให้มี่ก่อนนะคะ สนุกมาก มันไหม เออมันหัวเพราะเรานั่งหันหน้าอย่างนี้ใช่ไหมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เอ็ม อาร์ ที เลยค่ะ อ่ะเราถึงแล้วนะคะ เอ็ม อาร์ ที สุทธิสารนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่าง เนี่ยมีเอามาเอามาปะ อ่าอ่า แต่เราลงไปด้านล่างก่อน เรามารอรถข้างล่างแล้ว เรามารอรถข้างล่างแล้วนะคะตอนนี้ก็รอกำลังรอฝันสัญญาณไฟมา สัญญาณไฟ เป็นบ้าไง แอบมอง
สถานีต่อไป สถานีห้วยขวาง
ห้วยขวาง
ประตูรถจะเปิดทางด้านขวา
แม่ไม่ได้ อันนี้อะเร็วสถานีแล้ว อีดอกพี่เขาตกใจตกใจเลยใช่ไหม ตัวอะไรอย่างงี้ไง โอเคทุกคนขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ
Next station เพชรบุรี Next station เพชรบุรี กรุณา ก้าวอย่างระมัดระวังขณะออกจาก รถ Next station เพชรบุรี
<laughs> ล่าสุดล่าสุดพากูหมุนแล้วจ้าแม่มึงพากูเดินวนไปไหนเนี่ย ฮะ พากูเดินวนไปเลยฮะ เอ้านี่ถึงเพชรบุรีแล้วเหรอ อีกแป๊บเดียวก็หัวหินแล้วสิ ใช่ไหม คนเยอะมากค่ะวันนี้ป้ากูว่าแล้วจริงๆนะเอารถมาก็จบจบแล้วไหม ฮะ ล่าสุดจะชวนนั่งวินแล้วจ้า อะค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงเซ็นทรัลเวิลด์เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เป็นเวลาจะสี่โมงเลิกไหม
เขาเลิกแล้ว
ฮะ อ่ะล่าสุดมังจะเลิกแล้วเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปหาน้องๆข้างในกัน
ไม่ได้เที่ยว
อะไรเนาะ
เอาไม่เข้าแล้วนะห้าง
อือวนอีกแล้ว อ่ะ วนเป็นรอบที่ร้อยค่ะทุกคน ถ้าถึงแล้วคืองานของเลิก ไป เดินก่อน งงมาก ไม่ต้องพากูมาแล้วนะห้างใหญ่ๆเงี้ย
ไม่เอาไม่ทำเอาไม่เอา งงอีดอกงงกันหมด
ล่าสุด มาถึงคือแม่เลิก
งงมาก
งงไหมเพราะเดินวน เลิกแล้วนะคะ เมรี ฉันมาคืองานเลิกแล้ว
ใช่เสียใจมาก
เพราะว่าอะไรไหม
เพราะว่าอะไร
พาฉันวนอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ประมาณครึ่งชั่วโมง
ทำไมวนไปไหนอ่ะ
อยู่ข้างใน
ห้างเหรอ
ก่อนที่จะวนเซ็นทรัลเวิลด์วนอยู่ใต้ดิน
เอ็ม อาร์ ที
เพราะว่าไม่ขึ้นขึ้นนานงง
วน
เอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะพา คุณแม่
ปลอบใจ หมูอ้วน หมูอ้วน พาไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวจะพาไปกินข้าว
แล้วก็
แล้วก็พาช้อปปิ้งไปช็อปหลุย Dior Chanel
เฮ้ย
แล้วก็วันนี้จะพาไป Hermès ด้วย
ทำไมทำไมปังรวยขนาดนี้
บอก
ออกเข้าไปดูดูเสร็จแล้วก็ออก
มา คือคือเมื่อกี้อะไรบอกว่า เอช แอนด์ เอ็ม ฉันก็ว่า เอช แอนด์ เอ็ม มันร้านขนมปัง
อืม
ก็
ไม่หรอกไม่หรอกที่เราที่วันนี้เมรีอ่ะจะพาเราไปแบบหรูๆไฮโซไฮโซแบบนี้เพราะว่าเราไปเล่นเกมอันนี้เลยค่ะ
อ๋อ เฮ้ยเกมอีกแล้วเหรอ
อ่ะทุกคนเปลี่ยนแผนแล้วค่ะตอนนี้จะไปกินส้มตำแล้วนะคะตอนนี้เราเปลี่ยนแผนแล้วค่ะใช่ไหมเราไปกินส้มตำใช่ไหม
เก้าสามสิบไปยี่สิบเจ็ดกับสามสิบ
ฮะ อะไรนะ
ของนัดไม่อยู่
ของเราไม่ยอมคืออะไร แลบลิ้นแลบลิ้นปินตา
แบบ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 